สวัสดีค่ะ เราอยู่ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะ เรามาดูเขาทอดกากหมูกันนะคะ
ไม่ได้มันซี่ เลย ไม่นี่กินโดนเนี่ย50จ้ะ
เอาถุงหนึ่ง ไปจ่ายสดได้ใช่ไหม
ใช่ก่อนครับ
เก็บ
เชื่อเบื่อทวง
ไม่ต้องทวงไปเลย หนีเลยไม่ต้องทวงแล้ว
ขอบคุณครับ ว่าจะถ่ายนานผมเขิน
ทอดไม่นานค่ะ กิโลเท่าไหร่นะคะพี่ โลเท่าไหร่
ไม่รู้แล้วโลอะไรลง
350ครับ
โลเท่าไหร่นะคะลุง
350
โลละ350ครึ่งกิโลก็ได้นะคะ ครึ่งกิโลก็ประมาณ170นะลุงนะ อร่อยอร่อยค่ะ คุณลุงทอดเก่งมาก เงาวับเลยค่ะ ว้าว นะคะ ถ้ามาร้านพี่ยาก็อย่าพลาดนะคะ กากหมูอร่อยอร่อยค่ะ เปลี่ยนมุมทอดใหม่นะคะ ทอดข้างหน้าโรงงานที่เขาแบบทำเรียบร้อยแล้วนะคะ มุงหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้ว สะดวกสบายขึ้นค่ะ
จ่ายตังค์ที่ไหน
ที่นี่ครับที่นี่ครับ50 บาทครับ
เด็กแถว
ถุง หนึ่ง50 บาทนะคะ
เท่าไหร่ 50เหรอ
50 ครับ
เอาถุงนึงค่ะ
แล้วเราก็มานะคะ ซูมดูใกล้ๆนะคะ อันนี้ก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นนึ่ง ว้าว ลูกชิ้นนึ่งก็น่าทานมากๆเลยค่ะ พ่อค้าแม่ค้าก็ย้ายมาข้างบนบางส่วนนะคะ ตลาดพี่ญาคนรุมนะคะขายอยู่หน้าโรงงานเลยค่ะ ว้าว
คุณค่ะ เอาปลาเอาปลา อะไรดีคะ
อันนี้เป็นน้ำจิ้มเหรอคะคุณป้า
จ้าน้ำจิ้มจ้ะ
ว้าวมีน้ำจิ้มด้วย น้ำจิ้มลูกชิ้นรสเด็ดค่ะ
ใช่จ้ะ
ถุงหนึ่ง50 บาทนะคะ
ครึ่งกิโลค่ะ
ครึ่งกิโล50 บาท1 กิโล
ถ้าเป็นขีดก็ขีด
1 กิโล 100นะคะ
15 บาท ถ้าเป็นขีดขีดละ15 บาท
ว้าว ชิมได้ด้วยนะคะ
เลยค่ะ
จิ้มอย่างนี้หาอะไรตักจิ้มอย่าน่าเกลียด
กินเลยค่ะเดี๋ยวละ
ลูกค้าเห็นลูก หาอะไร ตักใส่
โทษครับ ขอโทษครับได้ยังลูก
ตีตีมือหัก เอาตักใส่ถุงมาเลย
ว้าว อันนี้ลูกชิ้นเส้นนะคะ มีแบบเส้น
จิ้มที่น่าเกลียดลูกค้าเห็น
อันนั้นนึ่งอยู่ตรงนั้น แล้วก็ยกมาตรงนี้ นะคะ ซื้อได้เลยนะคะ50 บาทค่ะ
โลเท่าไหร่คะ
โลละ100 บาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
โลละ100 บาท
พร้อมน้ำจิ้มค่ะ
พร้อมน้ำจิ้ม
เอาลูกชิ้นปลาเลย เอาไหมคะ
ลูกค้าเริ่มเข้ามานะคะ
15 บาทค่ะ
ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมค่ะ บ๊ายบายค่ะ